ขอต้อนรับพวกเราทุกคนนะคะ เข้าสู่ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ
เมื่อเรารู้สึกว่า MDRT เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของคนที่อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตนะครับ ผมก็เชื่อว่าการเป็น MDRT มันไม่ได้ยาก เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรจะทำได้ เราก็เลยมีการจัดสัมมนาสำหรับหลายๆ คนที่ยังคิดว่ามันยากนะ เพื่อที่จะได้เห็นว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ทำกันได้ แล้วก็มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเปลี่ยนทัศนคติใหม่ว่า ใช่มันอาจจะยากแต่ฉันจะทำมันให้ได้ นี่คือวัตถุประสงค์นะครับ ที่เราเอามารวมกันกับงาน MDRT ปีนี้ประมาณ 500 คน เพื่อเราเห็นว่าใช่ยากแต่เป็นไปได้ครับ
บรรยากาศงานครั้งนี้ค่ะ คือเต็มไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็เสียงหัวเราะ แล้วก็ความรู้ นี่คือบรรยากาศของ MDRT อย่างแท้จริงค่ะ MDRT Camp ถือว่าเป็นสังคมของการแบ่งปัน เราต้องการแบ่งปันวิธีการทำงาน mindset แล้วก็ความคิดนะคะที่ในเรื่องของการทำงานรวมทั้งหมดให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดงาน MDRT Camp Allianz ayudhya ครั้งนี้นะคะ ก็คือเพื่อการรวมตัวของฝ่ายขายทั้งของบริษัทนะคะ ที่ต้องการเรียนรู้ว่า MDRT คืออะไร การแบ่งปัน MDRT คืออะไร และวันนี้ก็สมบูรณ์แบบมาก ๆ ค่ะ
กิจกรรมที่เกิดขึ้นนะครับตลอด 2 วัน 1 คืนที่เกิดขึ้นนะครับต้องบอกว่ารู้สึกสนุกแล้วก็ประทับใจมากๆนะครับเพราะว่าบรรยากาศอบอุ่นมากสำหรับพี่น้อง MDRT นะครับทำให้พวกเราเห็นว่า MDRT Allianz เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวจริงๆครับเราไม่ได้แบ่งว่ามาจากทีมไหนหรือว่าจังหวัดอะไรนะครับแต่เรารวมกันเป็นหนึ่งเป็น MDRT Allianz ayudhya ครับแล้วก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ครับ MDRT Allianz ayudhya ทุกท่านได้แสดงพลังอันเป็นหนึ่งเดียวให้ทั่วประเทศไทยได้เห็นเรียบร้อยแล้วและหลังจากนี้ครับจะเป็นช่วงเวลาของพวกเราครับที่จะลุกขึ้นมานะครับเป็น MDRT แถวหน้าของประเทศไทยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยให้ได้ครับ
ปีที่แล้วก็จัดว่าดี ปีนี้ก็ดีกว่า ดีกว่าทุกๆปี ก็เห็นความตั้งใจของน้องๆ แล้วก็แบบต้องขอบคุณทางทีมงานผู้จัดงาน committee ทั้งหมดด้วยทุกๆ คนที่เสียสละ ต้องใช้คำว่างานนี้เกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีคณะจัดงานที่เสียสละให้น้องๆ ให้เติบโตในสายอาชีพ แล้วก็อยากให้น้องๆ ทุกคนที่มาในครั้งนี้ได้รับแบบความรู้แล้วก็นำไปพัฒนาตัวเองจนติด MDRT คุณวุฒิระดับโลกทุกๆ คนครับ
Wow, I'm really excited to be here today, MDRT Camp 2025. And it's great to see the passion and energy here today. Almost 500 of our financial advisors here today.
คุณอามันรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงาน MDRT ในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเห็น passion สำหรับตัวแทน แล้วก็ความตื่นเต้นความกระตือรือร้นของตัวแทนที่เข้าร่วมงานในวันนี้กว่า 500 ท่าน
As you know, MDRT is the gold standard of professional financial advisors across the world.
ครับ MDRT เองก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอย่างหนึ่งนะครับของอาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะครับที่ทำให้เราได้ส่งต่อในเรื่องของการวางแผนการเงินให้กับลูกค้านะครับทั่วโลก
And if you are an MDRT agent, you are in the top 2 to 3% of all financial advisors.
ถ้าคุณเป็น MDRT เนี่ยคุณจะถือว่าคุณเป็น top 1-2% ของส่วนบนในอาชีพในธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยแล้วคุณได้ออกไปวางแผนการเงินให้กับลูกค้า
So I wish you lots of success in achieving, retaining MDRT status.
อยากให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการติด MDRT นะครับแล้วก็ได้คุณวุฒินี้กันทุกๆคนนะครับ
And I look forward to seeing you in Anaheim next year and Sydney next year. And don't forget the race to MDRT in Nagoya, Japan.
อยากจะให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ไปพบกันนะครับที่ Anaheim นะครับในปีหน้า และอย่าลืมนะครับเรายังมีไอตัวการแข่งขันที่เป็น Race to MDRT นะครับที่ไปพบกันที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น
So all the best to you, lots of success, and look forward to seeing you soon. ขอบคุณครับ
หวังว่าทุกคนนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนได้ MDRT ตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็พบกันครับ
งานวันนี้นะคะดีมาก ๆ เลยค่ะ รู้สึกว่าเราได้ความรู้เพิ่มขึ้นจากที่ว่าเราลืมไปแล้ว เราก็เหมือนได้กระตุ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ แนะนำค่ะ ควรมาอีก
ควรจัดอีกค่ะ
น่าจะได้วิธีการของพี่ๆแหละค่ะ ที่มีประสบการณ์ที่ติด MDRT มาอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ได้บรรยากาศด้วยปลุกไฟเราด้วยค่ะ
ได้ความรู้ได้วิชาการด้วย แล้วก็เหมือนได้เติมไฟให้ตัวเองค่ะ
จริง ๆ วันนี้ชอบวิทยากรทุกท่านเลย แต่ว่าที่ชอบที่สุดก็คือชอบวิทยากรจากมาเลเซียค่ะ คุณคิมฟาง รู้สึกว่าแบบมีไฟมาก พอฟังแล้วรู้สึกประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ
ก็สำหรับเฟิร์นนะคะประทับใจทุกวิทยากรจริงๆค่ะ ของเฟิร์นเลือกเป็นห้อง A นะคะ จะเป็นแบบการขายออนไลน์ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเริ่มวันไหนดีสุดก็คือเริ่มวันนี้ค่ะ
ดีมากโชคดีที่ได้มาใช่แบบขนลุกค่ะ แบบแต่ละคนที่แบบวิทยากรที่เชิญมาพูดอย่างเงี้ยค่ะ พูดดีมาก แล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆเยอะเลยค่ะ
ได้ไอเดียดีมากเนาะเผื่อจะได้ไปปิด MDRT
ใช่